ในเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการสตรีมมิ่งผ่านคีย์สตรีมโดยโปรแกรม OBS สำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาต้องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบสตรีมมิ่งด้วย YouTube นั้น ในเรื่องของการสตรีมมิ่ง YouTube ผ่านคีย์สตรีมโดยโปรแกรม OBS นั้น ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยในเนื้อหาของกลุ่มนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ควรที่จะทราบถึงวิธีการใช้งานองค์ประกอบอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น การเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์แบบสตรีมมิ่งด้วย YouTube การสร้างบัญชีผู้ใช้งานเฉพาะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์แบบสตรีมมิ่งด้วย YouTube การปรับแต่งค่ามาตรฐานของการใช้งาน การกำหนดคีย์สตรีมเพื่อเชื่อมต่อบัญชี YouTube สำหรับการสตรีมมิ่งและการสตรีมมิ่ง YouTube ผ่านคีย์สตรีมด้วยโปรแกรม OBS ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ ในขั้นตอนแรกนะครับผมขอให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเข้าสู่เว็บไซต์ youtube.com เมื่อเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการดูที่บริเวณด้านบนขวา ซึ่งจะมีเมนู Create นะครับผมที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของตัวกล้อง และจะมีตัวบวกอยู่ตรงกลาง ให้คุณผู้ชมนะครับผมทำการคลิกเข้าไป จากนั้นเลือก Go Live เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับผมในขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมไปที่ Stream Setting ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้หาคำว่า Stream Key วงเล็บ Paste in Encoder นะครับผม จากนั้นให้กด Copy บริเวณด้านขวามือนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับผมทำการ Copy Stream Key เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เอา Stream Key ตัวนั้นนะครับผมไปใส่ในโปรแกรม OBS ได้เลย ในส่วนของการใช้งาน OBS นะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับผม โดยให้เรานะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ obsproject.com เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ obsproject.com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมไปคลิกปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่า Windows นะครับผม เขาก็จะทำการดาวน์โหลดตัวติดตั้ง OBS สำหรับ Windows ให้เรานะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการติดตั้ง OBS ครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้เราทำการกด next ได้เลย จากนั้นนะครับผมทำการกด next ในส่วนของหน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้เราทำการเลือกพื้นที่ในการติดตั้งนะครับผม เมื่อเลือกที่ในการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้กด install ได้เลย จากนั้นรอสักครู่ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับผม จากนั้นให้กด finish ได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ทำการเปิดโปรแกรมทันทีเลยนะครับผม เมื่อคุณผู้ชมนะครับผมทำการลงโปรแกรม OBS เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมนำ Stream Key ที่ Copy มาจาก YouTube เมื่อกี้นะครับผมนำไปใส่ในโปรแกรม OBS ได้เลย โดยในส่วนของการนำ Stream Key ไปใส่ในโปรแกรม OBS นะครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่คำว่าไฟล์ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนของเราเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเลือก Setting เมื่อคุณผู้ชมนะครับผมเข้าสู่หน้า Setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปที่เมนู Stream ครับผม ให้เรานะครับผมมาดูที่ช่อง Service โดยปกติแล้วเนี่ยโปรแกรมนะครับผมจะตั้งต้นมาให้เราอยู่ที่ Twitch นะครับผม ให้เรานะครับผมทำการเปลี่ยนเป็น YouTube RTMPS นะครับผม เมื่อเรานะครับผมเลือกเป็น YouTube RTMPS แล้วนะครับผมให้เราไปคลิกที่ Use Stream Key จากนั้นนะครับผมเราก็นำ Stream Key ที่เรา Copy มาจาก YouTube เนี่ยนำไปกรอกใส่ช่องของ Stream Key จากนั้นกด Apply แล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกลับมาที่หน้าหลักของ OBS แล้วกด Start Stream เพื่อเป็นการเริ่มต้นการสตรีมผ่าน YouTube ครับ เมื่อเราทำการกด Start Stream ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวของ YouTube เนี่ยก็จะเริ่มทำการสตรีมมิ่งทันทีนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยการสตรีมมิ่ง YouTube ผ่าน Keystream ด้วยโปรแกรม OBS ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ